อ่าวันนี้เราจะมีการปิกนิกหรือว่า มิตติ้ง นะครับของทีมงานวัยรุ่นผัวกตัญญูลำพูนนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูว่าเรามีอะไรกินกันบ้างนะสำหรับปาร์ตี้ในสวนแห่งหนึ่ง แพนในสวนหน่อยดิ โอเค let's go ตามมา ละ โอ้โหใหญ่ขนาดเลยตัวตัวเนี้ยโอ้โห
โอ้ยโอ้ย รู้ไปไหน
เออที่เป็นสารๆที่มันเอาเสียบเข้าไปแล้วก็มือล้วงเข้าไปเอาน่ะ
อันนี้
มันห้องอย่างน่ะ
ขอขอ ขออย่าดราม่านะครับเพราะว่าอันนี้
นี่กองเชียร์ค่ะกองเชียร์
อันนี้เป็น เป็นวิถีชีวิตนะครับอย่าไปดราม่าว่าเรากำลังมาดู Human Zoo ไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นแบบ เป็นแบบ วิถีชีวิตจริงๆนะครับ
นะเอากระทะร้อนกระทะร้อนหน่อย
อ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูการ ลางบ่อนะครับลอกหนองขุดหนองคลองบึง นี่ครับนี่คือมืออาชีพ เฮ้ย
หอยเชอรี่สีทอง
โอ้โหกินได้ไหมครับอันเนี้ยกินได้นี่
กินได้ครับ
เออแล้วคุณทำไมไม่เอาไปกินฮะ อ่าปลาได้หรือยังครับตอนนี้
นี่มีสักตัวแล้วครับ
โอ้มันต้องแห้งครับแล้ว โอ้ นี่คือผมห้างท้องมารอปลาในสวนคุณเลยนะครับเนี่ย ปีนี้ไม่มีปลาเลย
นี่ยังซื้อจากกาดน้องดอกมา
ปีนี้ไม่มีปลาเลยฮะ ตอนนี้กำลังจะเอาดูปลา ในหนองนี่นะฮะ มาดูการต่อท่อ อันชาญฉลาดของเขา อ่าเห็นการต่อท่อของเขาแล้วเนี่ย เนี่ยฮะหลายคนอาจจะเลียนแบบไม่ได้ ดู โอ้
เทคนิคของสวนปูเปง
มันเป็นเทคนิคอ่า
อ่าการทำให้น้ำกระจาย
อ่า
กระจายกระจายน้ำแล้วไป ไปปลายท่อมีปลายท่ออยู่นู่นอ่า
อ๋อ
ให้น้ำมันกระจายถ้ามันเป็นเอาลงอย่างนี้มันก็ไปหูข้างเดียวมันออกนะมันก็เลยอันนี้ทำให้น้ำมันกระจายไป
เอออ่าอ่าอ่า โอ้โห
กระจายให้มัน ไปอันนี้มันเป็นเทคนิคของปูเป้ง
mega clever ฉลาดสุดๆอันเนี้ย อ่าเราจะได้กินไหมครับเนี่ย วันนี้
เออ คุณเอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนล่ะเสื้อผ้ามาเปลี่ยนงมป่าล่ะ ผมเอาเตี่ยวมาตัวนะครับ
ผมกล้าจะดังไฟแล้วครับตอนเนี้ย
โอ้ไฟมันดังไปแล้ว ไฟมันดังไปแล้ว
อ่าตอนนี้เราจะตามลุงแม็กกี้นะครับไปดูกลุ่มนะครับ ว่ากุ้งที่เราใส่ไว้เมื่อกี้เนี่ย มันจะเป็นดีกินหรือยังนะ ถือว่าคลิปนี้ได้ตามติดชีวิตชาวสวนนะ ที่อยู่ใน อันนี้เขาเรียกว่าอะไร กุบนะครับ โอ้มี
โอ้มีนะครับมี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 
มาแล้วเนี่ยปลาซิวมาโอ้ยกุ้งมาแล้ว
กุ้งก็มีครับมี
เดี๋ยวเราจะได้ซ่ากันแล้วเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอนี่เข้าไปดูหน่อยดิ เห็นไหมดุกดิกดุก
นี่
นี่เห็นไหมกุ้งอ่ะกุ้งเนี่ยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย นี่ อ่ะอันแรกผ่านไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูอีกอันหนึ่งเลย อ่าผ่านกับ ซุ้ม ซุ้มต้นไผ่ ไหนลุงเอาใส่ไว้ตรงไหนครับอีกอันหนึ่งอ่ะ อ่า ผมซื้อพริกลาบมาแล้วครับเมื่อกี้สิบห้าบาทพริกลาบอันนี้มีไหม อันนี้ก็มีโอ้โห
เออเขาถ่ายอยู่ครับ
ดูครับเดี๋ยวเราจะพากุ้งกันนะกุ้งเต้นเดวๆเลย หวานจวกหวานจวก หวานจวกเดี๋ยวเราจะผ่ากุ้งให้ดูเดี๋ยวเรามาดูว่าสูตรการยำผ้ากุ้งจะเป็นยังไง
มะนาวมีเหรอ
นี่สดๆร้อนๆเดี๋ยวหาในสวนนี่เลยครับลุงแม็ก
ติ้วเลย
อืม หาสดๆร้อนๆในสวนนี่เลย อุดมสมบูรณ์อยากกินอะไรก็หาเอา มันจะลำบากนิดหน่อยนะแต่มันม่วน มาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวเอาเนี่ยเดี๋ยว
เอาละฮะโอ้โหมันจะปุ้งหนีครับมันจะปุ้งหนี มันจะปุ้งหนีเดี๋ยวเก็บไหมเก็บที่มันตกเหี้ยนี่ไหม เนี่ยมันกระโดดดองแดงดองแดงอยู่เนี่ย มา ระวังนะมดมัน
โอ้น้ำเรือมันนี่แล้วกางเต็นท์นี่ โอ้โหกุ้งเต้น
นี่ของ ของของไหนสันได้ดักบุตรโทษเนี่ย
นี่ไหม
โอ้โห
เอาแหละเอาเอาถ้วยท่านเขาลูกโคกใส่เขาลูกโคกใส่อ่ะไอ้แม่
ก็เนี่ยกำลังเนี่ยกำลังนี่แล้วเนี่ย
เอาเนี่ยถ้วยเนี่ยคว่ำเขาลูกโคกใส่เงี้ยแม่
นี่ก็
คาโลโคกใส่คาโลโคกใส่
เนี่ยโคก เขาลูกโคก
นี่เขาลูกโคกลูกโคกว่ะ
อันนี้อะไรเป็นอาหารกุ้งเหรอ
นี่
โอ้เราจะได้กุ้งแล้วนะ
อันนี้นี่กี่ทอดได้หรอน้ำมันดีเหรอ
เอ้ยเราจะทำเป็นกุ้งเต้น
กุ้งเต้นกะนะสดๆนั่น
โอ้ว่ะน้ำปลาหน่อยพี่
เดี๋ยวต้องให้มันแห้งๆ
ซอสก็มีนะ
โดยเชฟกระทะห้าง ภูกิจ
น้ำปลา
กระทะห้าง
ไม่มีเผ็ดแล้วเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวเอากินเสร็จแล้วต้อง
กินแล้วเผ็ดอ่ะ อันนี้ก็ไม่เผ็ดมั้ง
ดึงกระทะไปบนอ่ะ
เอาอย่างไรครับ
ก็ได้ละ
กินเสร็จปุ๊บ
แม่แล้วนี่มันเป็นที่โต๊ะแล้วเนี่ยด้านเนี่ย
ขวางกระทะ
แล้วกุ้งอะ
ไม่โดน
กุ้งกุ้งไงจะได้กินเหรอ
เอาไปเยอะป๋า
อันนี้
เอ๊ะเจมเร็วกินรสจัด
เนี่ยเนี่ยดูดูข้อมือครับดูข้อมือโอเคใช้ได้ครับใช้ได้
เอาจัดจางโอ้โหอะไรอะไรอะไร
ข้อมือ
นะ
เออ
โอเค
จระเข้ไหม
โอเคโอเค
เอาแห้งๆเนอะกุ้งขอแห้งๆได้หรอ
โอเคข้อมือใช้
อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยว
เป็นอะไรอ่ะอ๋อไม่ทำไม่ใส่กระเทียม
โอ้ก๋วยเตี๋ยวน่ากินว่ะเฮ้ย
แม่อย่ามากินถ้วยอย่ามากินถ้วยน้อยอ่ะ กินผักไหม กิน ได้ โอ้โหกัดดังเลยค่ะกัดดังเลยเหรอ
มันความร้อนมันตั้งเข้ามาฮะ เอาเตอร์มาเอาถ้วยมา
มา
เอาให้ป้าแมวทำให้
เทเลอร์มา น้ำออกด้วย เอาอะไรนะเอาพริก เนี่ยโอเค
โอ้
โอเคมาม่า
โอเคโอเคโอเค
โอ้โหขอโทษไม่บอกป้าเนาะป้าก็บอกรู้เรื่อง
เอาให้เอาให้พี่ก็ได้เอาไม่เอาออกได้
อืม
เอาแต่ผักกับมาม่าลูกชิ้นก็ไม่เอา
อืม
โอเคเอาให้เอาให้พี่
โอ้
หมูนี่มันนุ่มเลย
มันทรงมาอย่างวะน่ะมันเอาขากล้องมากะ
อ่ะเดี๋ยวหลังจากเพิ่มพลังงานเสร็จนะครับเดี๋ยวเราจะไปงมปลากันโดยที่อ่า นี่ฮะผัวกตัญญูที่เท่าที่สุดของเรา
เปลี่ยนเตียวมาละ เปลี่ยนเตียวละ
อะไรนะคะ
ปากบดี
เตือนเตียวมาละนะ
เอา
ได้ได้แม่
เตอเตอเตอ
อันนี้เท่าเท่าเบอร์หนึ่งนะเท่าเบอร์สอง
น้ำมันงอย น้ำมันงอยนี่มันร้อน
อันนี้ เท่าสุดขีดคนนี้เท่าสุดขีด ตอนนี้อ่าครบแล้วฮะอันนี้
เขาไม่ปล่อยน้ำ
เห็นเขาใส่ใส่แต่กางเกงครึ่งท่อนกันนะเพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้เขาจะไป
ที่เขาปล่อยมาเขาไม่ปล่อยงมป่า
ไปจัดการ งม งมปลาแล้วครับงมปลา
งมปลาเหรอนึกว่างมป่า
ที่มันมีหมดอ๋อ
น้ำขวดน้ำจะแห้งแล้ว
ลุงแม็กลุงแม็กลุงแม็กเมื่อกี้ลุงแม็ก
อืม
กุ้งสะเด็นออกตะเกียบ
เห็น เห็น
ปลาดุกครับปลาดุก
กัน
ปลาดุกการขึ้นมา
ครับผม
การขึ้นมา
แล้วก็มุดลงต่อ
แล้วก็มุดลงไปต่อ
ครับ
มาเยอะพอว่าหอมก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่า
แล้วทำไมคุณไม่ยับมันเมื่อกี้
ดูมันเฉยๆครับดู
ดูเฉยๆ
ดูว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ตื่นเต้นกัน
เดี๋ยวไปเอาน้ำในหลังรถ
พี่โบไปพี่โบเหงา
สองสองตัวนะมันการขึ้นบนสองตัวกันนะ
มาอ่านแล้วยัง นะ
สองตัวครับ
ยัง
เวลาป่า
ยัง
น้ำหลังรถ
โอเค
ขวดหนึ่งไปเอามา
เวลาป่ามันหนีน้ำแห้งอ่ะมันจะหนีขึ้น
อ่ะ อ๋อเราต้องกระจายกำลังไว้อยู่บนขอบสระตัว
หนีขึ้นหนีขึ้น แล้วมันจะมุนขี้ดินมุนที่เปิดครับ
โอ้
อ๋อมันจะมุ่นที่เปิดด้วย
ฝนย้อยแล้ว
มาแล้วเหรอ
ฝนย้อย
โอเค
ฝนมาแล้ว
แล้วฝนย้อยแล้ว
ยังยก
อ่ะโอเคผมไปดูก่อน
มาเราซื้อแต่
มามาละเอาละ
ไปเอาเอา
อันนี้ อยู่กับเชฟแมวเชฟแมวสิริพร
อ๋อนึกว่าจะเอาอะไรให้กินแน่เลย
โอ้บางงามจ้ะถึงได้ทาแป้งน้ำใจนี่
บิ๊กไบค์ ปลาไปเอาปลา
เดี๋ยวผมคิดที่เจอก่อนนะครับ
ป้าก็เอาน้ำไปใส่ป่าเลยกะทางเนี่ยมา
ไปเอาอะไรไม่รู้
มันได้แล้วครับมันมาแล้วครับป่า
ใส่น้ำประมาณนึงนะฮะที่ใส่ป่าเลย
ครับ
มาแล้ว
โอ้โหมันเร็วโอ้ย
แก้วมาล่ะ
โอ้
บายบายกล้องหน่อย
เอา
ไว้ใกล้นะอร่อยไหมคะ
ทำอยู่เหรอ อร่อยไหมคะ
ทำหน้ามา
โอ้อร่อยไหมคะวะ
เอาหน้าไม้ใกล้หน่อย
เอาทำไม่
อร่อยไหมคะ
เออลำครับลำลำ
ลำ
เออ
ลำวง พอไหม
ลงนี่เลยเหรอ
เอาอีกไหม
ไปเดี๋ยวเราไปดู
ไม่เก็บ
ปลาฮะเขาไปดูปลากันละ เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วครับตอนนี้ฝนก็เริ่มลงเม็ดแล้ว
แล้วมาหน้ามันลงมาหมดแล้ว
ยังมันลึกอยู่เนี่ย
ฮะ
ลึกอยู่ ยังเปียง ยังเปียงหัวเข่าอยู่
มันยังเปียงหัวเข่าอยู่
เนี่ยมายกหัวกะโหลกเลยนะมายกหัวกะโหลกขึ้นแล้ว
จะไรอ่ะ
เอาละเดี๋ยวเราส่งทีม
แล้วก็
เด็กน้อยมาอีกคนนึง
แตกหน้าเรายกขึ้นหน่อย พอพอมันยกยกยกก้นหน้านะต้องยกก้นหน้า
อันนี้เขาเป็นกู้ภัยเก่านะครับ
เออ เอาเยอะเอาเยอะ
ฝนเริ่มมาแล้วครับตอนนี้เอาน้องไหนอย่าลงแล้ว
แต่ตรงไปตรงไป
มันจะม่วนตรงนี้แหละม่วนก็ลงงมปลาเนี่ย อันนี้อะไรจะลงไหม จะเอาเลยใช่ไหม
ได้กระสอบหัวกระโหลกไว้
มันมีสักตัว อ่ะผมมีหน้าที่เฝ้ารองเท้านะครับ
แล้วที่ว่าหน้าไปยัง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วหน้ามาเต็มต่อเลย
ป๋า ไข่ตีน
เอามาสักตัวเป็นหน้าเป็นตาให้คลิปผมสักอันเด้อ เอามาเป็นหน้าเป็นตาสักตัวได้ไหม
หน้ามองเราเลย
ออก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 
โอ้ย
ปลาอะไรปลาอะไร หน้ามองอยู่หน้ามองอยู่ไปพูดแล้ว เฮ้ยของลุงเล็กมาว่ะ เฮ้ยของลุงเล็กมาเว้ย ไปดูลุงเล็กดิ
โอ้ย โอ้ยมูลไปละ
ลุงเล็กมาว่ะฝนตกครับฝนตก เฮ้ยเฮ้ยพี่มันอะไรไม่รู้ดุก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 อ่ะ เฮ้ยมาว่ะมาว่ะ ปลาดุกปลาดุก โอ้ฝนเม็ดเขาใหญ่เลย เฮ้ยพี่พี่โชว์กล้องหน่อย โอ้โห มาแล้วครับได้หนึ่งนะฮะเอาฝนตกแล้วผมจะเข้าร่มก่อน
จะอะไรใส่อ่ะ
เอาขว้างขึ้นมาข้างบนก่อนพี่แล้วเดี๋ยวว่ากัน
ได้ยัง อยู่มาก้าอีกมือนึงจะถือเหี้ยอะไรล่ะแก้วอ่ะ
เออเดี๋ยวไปเก็บให้ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเป็นไงบ้างตอนนี้ เวลาผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะ ครึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้วครับตอนนี้เป็นไงบ้างฮะ
ออกแล้วออกแล้ว
เร่งเร่งแรงหน่อย
ไหนนี่เหรอ
เออลองลองดูดิ
นี่เหรอ
เออเร่งเลยเร่งเลย
ไปทางไหน
ลองไปนะ เฮ้ยได้ครับโอ้โหลุงแม็กครับลุงแม็กครับ โอ้โห โอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ ปันลิม โอ้ โห โอ้โห เฮ้ยเด้อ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 
โอ้
โอ้ยไล่ไล่การไล่การไล่การโอเคโอเค โอ้โห ตัวเท่าควยเลย เฮ้ยเอ้ยเอ้ย
เอาไปไกลๆเลยยกไปไกลๆใส่น้ำนักเออเอาน้ำถอขว้างหน่อย
ไปออกมาละแหนก็มาขอขอ ไหนพอ
ออก
อ๋อออกหน้าขนาดละ
ออกลูกออก ว้าได้เห็นแล้วหมอเห็นออกออกได้ได้ได้
ลบ ลบ ลบเลยลบเลยลบนั่นเลย
ตันละตันไอ้เป้งไอ้เป้งตันน้ำละตันน้ำละ
อ่าลบลบเลย
ตัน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 
ลบลบลบ อ่า
มันลดจะบอกว่าจะลดยังไงล่ะเลยนะมด
หน้าลบแล้ว
หน้ามาออกแล้ว นี่นะ
มันมูลขี้ดิน
ได้ไหนต้นมันขึ้นไหมเออ
ตะกี้ต้นมันขึ้นไปแล้วมันหนีได้อ่ะ
เอ้ยแม่นึกบอกเอาอย่างนี้ไหนน้องน้องปุ๊บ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 
โคของปูแม็กนี่เป็นหน้าเป็นตาเลยอะสุดยอดเลยอะ
เรียกเอาหิมหิมเลย โอ
ละ
มันมูลขี้ดิน
้
ถูกไหมถูกไหม กู
ปลาลิมเลยเลยแก
เจอตัวใหญ่แล้ว
ตัวใหญ่นั่นนั่นนั่นที่ตีนไหนหัน
เอ๊ะปลาลิมนี่เขาไปแปลงกินฮะ
ติ๊ก
อันนี้นะปลาชักเกอร์วะ
ผมบอกเอ้ย โอ้ลุงลังว่ะ
ปลาซ็อกเกอร์อยู่ตรงนั้นกันนะไอ้น้อง
มูลขี้ดิน
พี่เล็กนี่เอาจริงเว้ยพี่เล็กได้ตัวหนึ่งละปูเป้งยังไม่ได้สักตัวเลยปูเล็กเป้งได้ปลาซ็อกเกอร์ไอ้เป้งไม่จะลงมาละปลาซ็อกเกอร์อะ ลงมาละ ไอ้อืมนะปลาซ็อกเกอร์
ตะกี้อยู่ใต้ตีนอ่ะ
เดี๋ยวลุงเล็กเป็นหน้าเป็นตาอีกสักตัวพี่ มันจะอยู่ขอบขอบหรือมันจะอยู่ในข้างนู้นอะ ตะกี้ปูแม็กได้ไหนได้ไหนขอบโอ้ยอย่างน่าอย่างน่า เอาละเอาละโดนปูแม็กตอนละปูแม็กตอนละ โอ้โหใหญ่ขนาดเลยตัวตัวเนี้ยโอ้โห้
โอ ยโอ้ยลุกไปไหนแล้วป่ะ
โอ้โหแบบพลูบเลยอะ
มีมีมีได้มาหนึ่งตัวสองตัวแล้วพี่เอสเต็มถังเนี่ย
ไอ้ไหนทำไมไม่ถอดเสื้อลูก
เออ
เอ้ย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 ยังอะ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 
อันนี้เป็นไปแล้ว
ป๋า
น้องถอดเสื้อแล้วลูกถอดเสื้อตันเหรอถอดเสื้อขึ้นเลย
โอ้
ถอดเสื้อขึ้นเลย
ของตะเกียของไอ้ของของไอ้แม่กับปุ่งไปปุ่งมาเนี่ยจัดไงอะ
ม้วนม้วนม้วนจ่อมาขึ้นแม่นี่
มันมีตัวใหญ่อยู่
ม้วนดีดี
ไหนไหนล้าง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 
ตัวโคตรใหญ่เลย
เออที่เป็นสารๆที่มันเสียบเข้าไปแล้วก็มือล้วงเข้าไปเอาน่ะ
ซุ่มบ่
อันนี้
มันห้องอย่างน่ะ
ซุ่มกะ
ขอขอ
นั่นไง มา
ขออย่าดราม่านะครับเพราะว่าอันนี้
นี่กองเชียร์ค่ะกองเชียร์
อันนี้เป็น เป็นวิถีชีวิตนะครับอย่าไปดราม่าว่าเรามากำลังมาดู Human Zoo ไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นแบบ เป็นแบบ วิถีชีวิตจริงๆนะครับ
เอาละค่ะ ก็เห็นเขากินกันนะไอ้ซักเกอร์เนี่ย
ต้องเชียร์ค่ะเชียร์ถึงขอบบ่อค่ะ
เตือนคำบอกเฮ้ยได้ได้ละอย่างเนี้ย
ตอนนี้
มากับพี่เพิ่มส่ง
เอามีตะกร้าก่อนมีตะกร้าก่อน
อ๋อมามามาไปไปไปมามามา
มีตะกร้า ก็จะเอาซุปเนี่ยเพราะว่านี่มันเข้าไปไง
นี่ผมสั่งงานด้วย
มีอ่ะ
ไอ้แม่มันจะไปขี้เปอร์
โอ้พอตะกร้าวะ ฮะ ตะกร้าเพิ่นจะมาซุปนี่มันได้
นี่ปลานิลนะจุ๋ม โอ้
ตรงขาลุงเป้น่ะตรงขาก็
แต่แกมันมีตัวริมตัวใหญ่เลยเห็นตัวน้ำเลยนะ
มันนี้มันนี้ เพราะว่ายำโดนอยู่
ผมจะแปลเป็นไทยให้ฟังเมื่อกี้คือมีเมื่อกี้เหยียบโดนอยู่นะนี่แปลเป็นคำไทย มันจะเป็นภาษายองแบบทางฝรั่งเศสทางเหนือครับ ยำโดนอยู่นี่
บองสู้
<laughs> กุ้มกระบองชู
บองสู้
ไอ้แม่ตะกี้มาอยู่ตรงนู้นเนี่ยตรงมุมตีนปุเล็กเนี่ย อันนี้ไงครับจ้างคุดบอกันลุงแม็กไอ้ลุงลุงเล็ก เออ
เนอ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 เอาเนอ
โอ้โหโอ้ โอ้ โอ้ ใหญ่เงา โอ้ ปุตโต โคตรใหญ่ โอ้ โอ้
ไหนลูกอันไหนเอาได้
โอ้
ปุตโต
ใหญ่ขนาดนะ
ใหญ่แบบ พญาลิมเลยอะ
ใหญ่ได้ไงว่าแม่งแม่ง
ทำไมคนอื่นไม่ได้เลยทำไมมีแต่ลุงแม็กคนเดียวครับ
มาเก่งเฮ้ย
ไอ้ไอ้แม็กน้องอู้แล้ววะเหรอถ้ามีกูสุขภาพได้กินนะไอ้แม็กอู้ละ
กูมันถูกเขาไปได้กินละ
หันหน้าบอกกล้องเลยอะ
นะครับเพราะว่ามันเป็นมันเป็นคนดอยครับมันเป็นแลนด์ครับมันชอบมัน
คนดอยที่ไหนมีน้ำฮะ
เออ อันนี้อันนี้อันนี้ตั้งแต่เขาได้เขาได้ปลาดุกตัวน้อยมาถึงตัวเขาก็
เฮ้ย ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของผู้เล็กกำลังมาคือผู้เล็กได้โชว์ผลงานก่อน
โอ้โห
โอ้โหเว้ย งานจะเปิดแล้วกะ เอานะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ว้าวต่อยต่อยต่อยไอ้ช็อกเกอร์ใหญ่เว้ย
ปูเป้ง
อ้า เขี่ยมันขึ้นไปเลย
ปูเป้งสี่ห้าเตือก็มีกระป๋าซ็อกเกอร์เนี่ย เลยมันถึงบักเกอได้ป่าดิ มันถึงบักเกอได้ป่าอื่นเลย
เฮ้ยเฮ้ยหาว่าพี่ผมได้ได้ได้นี่ที่ขันเนาะที่ขันเนาะ
เนี่ยนี่เหรอ
โอ้ย
โอ้ยปลานิลเว้ย
โอ้โห
เออเอาน้ำตักเอาเอง
โอ้ยเอาอันนี้มัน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 น้อยเกินปล่อยบ่อใหญ่มันไป
เดี๋ยวก่อนค่ะเอาใส่น้ำไว้ก่อนค่ะ
โอ้
เอาเข้าเข้าป่านิลมาเต็มเลยเว้ย นี่เขาต้องไปส่งตลาดไทยแล้วเนี่ยต้องจ้างรถคอกอะพี่
โอ้
สี่พันห้า
โอ้
เฮ้ยเอา เปิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวก่อนสองตัวนี้ไม่ได้เข้าถังเจ้า ป้าบแล้วแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้วเดี๋ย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 ว
มาแล้วเอาอย่างน่ะ จะเลิกกลัว
โอ้
เอานี่มาได้ไป
ได้ได้สวิตช์เปิด
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดยัง
เปิดแล้ว
เปิดแล้วก็เดี๋ยวชกตัวบน ดันมาทางปอกพี่อันบน
เออ
อ่าแล้วก็ดึง พี่ชก
โอ้ย
พี่ชกพี่ชก
ติดหัวเลย
พี่ชกพี่ชกพี่ชก
ติดแล้วไปแล้ว
ได้หน้ามามาขอ
โอ้เต็มหัวเลย
ขอหน้ามองอ่ะ
อะไรอย่างน่ะ พี่เมื่อกี้ปลาอะไร ปลาช็อกเกอร์
เฮ้ยพอละพอละ
ออกอะ
หน้ามายังมันจะเป็นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ก่อน
เฮ้ย
ไหน เนี่ย นี่ไงใช่
มันขว้างแม่นนั่นเหรอ
ไม่ ลึก
พี่เจ๊กันมา
อ่าดึงหัวไว้ โอ้เอาติดตั้งมาเปิดละ
เอาที่พักมาดีกว่า
เรียบร้อยยัง
มาละมาละเอาที่คอเซ็ตที่คอเลยโอ้ย
ปลามันลอยแล้วโดนโลละโลละ
เราจะไม่เข้าไปอยู่ในสมรภูมิแล้วนะฮะ ขวางไปละไปเลย
อันตรายละอยู่หลังนี่ดีนะวันนี้ เอาเอาเอากิ่งไม้ล่ะ กิ่งไม้เนี่ย
ไหนเอา
โอ้มาแล้วนะ โอ้ ตักตักสบายสบายเลยไอ้เพลงตักสบายเลยอ่ะ อะไร
โอ้ อ่าและนี่ก็คือกิจกรรมนะครับกระชับความสามัคคีนะครับ แต่ก็อาจจะไม่ค่อยสามัคคีเท่าไหร่ อ่า กับภารกิจ
คุณเรียกปลาตัวใหญ่มาเป็นหน้าเป็นตา ว้าว
<coughs> เอาปลาตัวใหญ่เป็นหน้าเป็นตาครับมาได้สักตัว
เน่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 
ผมเอาขว้างมาหาตายอย่างนี้
เน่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 
ปุ่นอ่ะปุ่นอ่ะ โอ้ปลาลิมโอ้
แม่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 มึงขึ้นไปอยู่บนไป
มึงให้กูโชว์หน่อย
เอาแขนพี่อินมาพี่อินเอาแขนพี่อินมา
โอ้
ใหญ่กว่าแขนพี่อีก
โอ้โห
มาทำอะไรกินคะเนี่ยเอาทำอะไรกินดีคะเนี่ย
ดูใหญ่กว่าแขนพี่
ไอ้คุยน่ะ
แปะซะปลาช่อน
เออ
โอ้ยเอาอย่างอ่ะเอ๊ะ ชอบเอาซิปเปอร์มาขวางอ่ะเนี่ยเอาแหละ
โอ้ไอ้แม็กเก่งเฮ้ย
มันม่วนกันเนี่ยเนี่ยมันม่วนกัน
เอาเอามือพี่อินมาแตะเลย เปื้อนเรานะเปื้อนคนเดียวก็ได้อันนั้น
โอ
ไม่พี่ใส่ไปแล้วหลายตัวเปื้อนละ
้ ถ้าปูแม็กมามานี่หนองนี่
โอ้ แล้วตัวยังมาว่าได้
จะมาเป็นหน้ามาเป็นตาเลย
มีถังน้อยเหรอ
อันน้อย
อ้าวละ
จะวิทจะวิทน้ำ
ไอเนี้ย มันมันมันแบบพออยู่อ่ะ
ที่เขามาภาษาที่แบบเรื่องมันเข้ามา
มันจะโจ่งมาแต่แม่
คุณแมวครับคุณภูมิใจกับสามีคุณ
ว้าย
โอ้ อะไรวะเนี่ยปลาตกมาจากฟ้าเก็บเก็บเก็บ แหมก็จะสัมภาษณ์อยู่เลย
มันแน่ มันแน่จะขวางมาหาเขาติ๊กๆอ่ะ
คุณแมวครับสามีคุณเป็นไงฮะห้าคะแนนเต็มสิบคุณให้เขาเท่าไหร่
อ๋อ มันมันประเภทเดียวกันนะคะ
มันไม่
พวกแบบปลาไหลลื่นอีกอะปลาลื่นไหลไปเหรอ มันเพราะว่าโอ้ยอย่างนี้ของมันเนาะ
ว้าว
จ้องขึ้นมาอย่างนี้
อันนี้ปลาเสือหรือเปล่า อันนี้มันปลาหมอคางดำเนี่ยก้าเนี่ย ไอ้เบง ตัวตัวตะกี้นี่มาปลาหมอคางดำแน่นอน
เพราะ กูว่ามันน่าเชื่อว่าบ่อมึงจะมีปลาลินตัวใหญ่ขนาดนี้ เพราะกูสะดุ้งหมดว่ากูว่ามันมีได้อย่างไร
ไม่ใช่คือหมายถึงว่าถ้ากูยุบได้คนเดียวเนี่ยเดี๋ยวสุขาหาว่ากูซื้อการของดอกมาปล่อยนี่นั้น
อ๋อ แต่ว่าจะ
เออ
เอาหมดเลยเหรอ
เนี่ยอย่างที่พี่ว่านะแต่มันมันยังเหมือนได้พองมาได้พองนะกัน
น้ำปลาเนี่ย
น้ำตาลมี นี่นี่นี่น้ำตาลน้ำตาล
อันนี้คือ
น้ำปลาน้ำปลา
หรือน้ำปลา
เป็นการทำอ่า
น้ำปลาน้ำปลา
ฮะ
น้ำปลานี่ไง
ยำวุ้นเส้นฮะ
น้ำปลา
เมนูนี้โดยลุงเล็ก เมียงง่า
แม่ หืม
แหลกแรกก็แหลกแหลกไม่ได้ก็ต้องแหลก
อ่า
อะไร
ใช่แหลกไม่ก็แล้วก็แหลก
จ๊ะ เอาเลยวางไว้นั่น
ยำวุ้นเส้นนะลวกเส้นมาแล้วใช่ไหมครับ
ทำไมมีคนโทรมาเหรอ
ลงเลยฮะ
อยู่ในกระเป๋าลูกเนาะห้อยนะห้อยน่ะกระเป๋าน่ะ
อืม
น้ำพิซซ่าญี่ปุ่น
ควันจุ้งจุ้งเห็นมันมี
ไล่กินดีหรอ
อืมมันไม่เย็น
เราน้ำนี้ไว้หนึ่งอันนั้น
โอ้
อืม
บอกเอาไว้
อันนี้แพง
เอา
ต้มกุ้ง
นะ
น้ำแล้วแต่เลย
เออเสี่ยวมี่เนี่ยแหละ
ก่อนน้ำใส่ในนี้ไว้ก่อนก็ได้ครับ
แพง
น้ำ
เทไปเลยก็ได้ครับผม
มีแต้ม
เออ
มีแต้มรถ
อ่าเทไปเลย
อะไรแห
แ
ไม่ถ้าราคาตกอยู่แพงอะแพงเพลงอันนี้แต้มแต้มแต่วันการรถ
ช่วยกันทำครับอันนี้ ยำวุ้นเส้น
อันนี้มีน้ำอยู่แล้วค่ะท่านโอ้ย
พี่เล็กนะครับผม
ตามฝ่ายก็
น่าสุดโห
แต่นี่นะแต่นี่
เตรียมตัวนะเอากระทะร้อนกระทะร้อนหน่อย
เดี๋ยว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 
เฮ้ย
เดี๋ยว
ตัว
เอาว่ะ
โอ้ อาว่านะมักเล่นกุ้งตกหมดกูว่า
เก็บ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 
เหมาแล้วเหมาแล้วคว้างไหมฮะ
เอาไม่กวาดเก็บกวาดบล็อก
เอ็นดูมันเฮ้ยโอ้ยเอ็นดู
ไม่กวาดไม่กวาดไม่กวาดอันนี้ก็ใส่แบบพอสักอย่างนะมันตูดกับแมวเนี่ย
เอาเอาอันนี้ออกเนี่ยเอาอย่างออกได้
ไหน
ลีลาอย่าง
ไหนมันเป็นอะไรอย่างน่ะ
ฮะมันเป็นอะไรยัง
แน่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 
น้ำแข็ง
น้ำแข็ง
แม่แม่ที่ไหนเนี่ย
ฝา
ปากอะ
เดี๋ยวใส่
ฝา
เส้นเนี่ยนะ
โกออกโกบอกป้าโกออกเลยเหรอ
ใส่หมดเลยกัน
ป้าก็ยังเอาออกเอาออกกำลุนอยู่นะ
ใส่หัวแง่ว
อันนี้มีสนอะไรครับ
มีคนถ่ายตากล้องเหรอเผื่อมันจะถอยลงไปด้านล่าง
ลีลามันดีเกินเนี่ยลีลานี่คือติดเลยนะเชฟ
น่ากินครับผม ป้าบ
เออ
เชฟกุ้งคั่วพริกเกียร์เรียบร้อยฮะเสร็จ
ที่เอาแอนไฟหน่อยมันหอมๆนะ
อ่าแอนแอน
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เออ
เอาอะไรนะครับเอาแอนไฟ
เอาแอนไฟให้มันแบบพริกพริกพริก
เอาแอนไฟ
แต่หน้าตาดูน่ากินนะน่ะ
เผื่อมันหอมๆเนี่ย
แล้วรสชาติก็ได้
แอนไฟ
โอ้
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
ขึ้นบกแล้วอ่ะน่าจะลงทะเลแล้วอ่ะ
ครบครับ ครบชุด อันนี้อะไรนะครับ
ตอนนี้เขามาส่งของอาค่าทุกที่กันเนาะ
อืม
ต้องประตูสันเมืองอ่ะ ตาเด้อ
ต้องเคาะครับไม่ใช่หมา
พอ
โอเค
แล้วไม้ไม้อย่างมาส่งเขาตั้งแต่เดียวเลย
ท้องมาเกียงเหีย
ตักตักให้ดูนะ
เอออีกอ่ะเออ
จบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห โอ้โห
เนี่ยนี่ไอเนี่ยกิน
มา
อืม
โอ้อือ
ใช่หวานกุ้งครับกุ้งสด
นี่ฮะ ลิ้นจักาแห่งเอเชีย
ไม่ไหนละ
เขาคือ
เอามาสิ
โอ้โหอะไร อ๋อ
เขากินก็เดี๋ยวไปเอาออกคนเดียวครับตัวใครตัวมัน
อืมไม่ต้องไม่ต้องเคาะเกตแน่เขาแบบมีเกลือด้วย
อ๋อ เราไม่คิดว่ามันจะมีนะฮะอะไรไม่เอาเกลือมานะฮะ รู้ไหมนี่มันจางไปเว้ย
โอ้ย
มันมืด
มันมื่น
มันมืดโอ้โห
โอ้ไปเยอะ มาเลย
สอง
นี่ไง
เสียงเราเสียงดังคนเดียวขอโทษค่ะ
นี่เลยไปเลยนี่ต้นไม้นั่นเลย
ตัวอะไรกัดก็ไม่รู้
มดนะมันกัด
ก็ชิมดิก็ อร่อยไหม
ไม่เหรอ
นี่คือปลาสดๆเลยนะ
จ้านี่แกะจะไม่แกะหัวนี่ออกก่อน
อ่า แกะแล้ว
โอเค
โอ้เดี๋ยวเราจะมานั่งโอ
ร้อนครับร้อน
้
เอาไอ้เหี้ยแดกเสร็จแล้วโยนใส่ในกองไอ้ชิบหาย อะไรวะ
เป็นไงฮะ
เนื้อครับ
อันนี้ผมจะกินที่มันตกมานี่อันหนึ่งกินแบบธรรมดาธรรมดานะ อือ
สดๆนะครับ
ปวดท้อ เราลองแบบไม่ต้องจิ้มฮะ
อ่ะ
หอมมากเลยเหมาะเลย
อืม
เฮ้ยเมียมึงรออยู่เว้ย
อืม
ผมขอแล้วเนี่ยเนี่ย
อืม
ที่ไหน ที่ไหน
เอาตอนนี้คาเฟตี้มันเลิกไปแล้วเหรอ
เออมันจ้าใช่ไหม
ชิมมาชิมมาชิม
เอาหมด
แฮนด์คราฟต์พิซซ่า
นะ